มาออกมาเร็วเร็วเร็วมาแท็กมานี่ ไปไปออกไปไปไปออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก ไปละ ไปละแท็กมันคึกเมื่อกี้นี่คึก คึกใหญ่เลยตัวเดียว คึกคักคึกคักเลย ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะนี่วะไหนวะไหนวะหืม หืมหืม บุ้งกี๋ได้ยินเสียงนกเอี้ยงมันร้อง กัน เพราะว่านกเอี้ยงร้องนี่มัน จะมีตัวไอ้ อะไรนะตัว เงินตัวทองมา ไอ้บุ้งกี๋ก็ วิ่งไล่แทบทุกวันเลย ไม่อยากปล่อยมันสงสารมันกลัวไปโดนกลัวไปกัดเขา แท็กไปไหนแล้ววะแท็กไปไหนแล้ววะ มาแล้วตังมาแล้ว ตังมาแล้ว ไอ้แท็กก็มาแล้วไอ้แท็กมันตาขาว อันนี้ รถมาส่งพัสดุมาส่งแล้ว หืม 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 ดังเลย หืม ทักทายเลยลูก หืมหนูรอเหรอรอรับของเหรอ ฮะ มีอะไรให้ บุ้งกี๋ไหมนี่ ไป ไปส่งแม่เพิ่งมาไปส่งแม่เพิ่งมา อืม อืมอืมอืมส่งแม่มาไปส่งแม่มา อืมอืมไปเข้าบ้าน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  บ้านเข้าบ้านเอารถเขาเอารถเข้าบ้านเอารถเข้าบ้าน อืมอืมอืม อืม อ่า ไปเข้าบ้าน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  ไปไปรอรอไปไปไปรอที่บ้านรอที่บ้าน ไปไปรอที่บ้านเลยไป ไปเข้าไปรอที่บ้านเด้อ